ลองก้าวแม้จะพลาด ดีกว่ารอพลาดโดยที่ยังไม่ก้าว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้นะคะ แอดมินมาแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจะมาสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ของงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้นะคะ อีกไม่กี่วันเองนะคะ อีกประมาณ ห้าหก วันนะคะ ก็จะถึงวันที่หนึ่งแล้วนะคะ แอดก็จะสรุปให้ก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แอด ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่แบ่งปันให้แอดเป็นสะพานบุญนะคะ วันนี้ได้ฤกษ์สรุปโค้งสุดท้ายนะคะ แอดก็เลยรีบเอามาลงให้กับท่านผู้ชมทุกคนเลยค่ะ งวดที่แล้วนะคะ ใครที่โชคดีแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังไม่ต้องเสียใจนะคะ เรามาตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะ งวดที่แล้วนะคะ หกหนึ่งนะคะ ห้าเจ็ดนะคะ เข้าเต็มๆเลยนะคะ แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ รวยๆกันไปทั่วเลยนะคะ ใครที่ดูคลิปนะคะ แอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนนะคะ งวดที่แล้วใครที่ดูคลิปของแอดนะคะ ของช่องสะแบงบ้านนา Channel ทางช่อง YouTube นะคะ รับรองว่ามีโชคแน่นอนเนาะ ส่วนของ อ่า ส่วนนะคะ ของใครที่ที่รอนะคะ ใครที่รอของ อ่ารอให้แอดสรุปนะคะ วันนี้แอดจะมาสรุปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูในคลิปนี้หมดเลยนะคะ ตัวเลขไม่เยอะนะคะ มีเป็นพันๆตัวนะคะ เหลือแค่นี้ไม่เยอะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ แอดเชื่อว่านะคะ ใครที่ดูจบคลิปรับรองมีโชคแน่นอนเนาะ แล้วก็แอดก็ขอพื้นที่เพื่อที่จะคุยนะคะ จะได้ไม่ผิดกฎของช่อง YouTube นะคะ จริงๆแล้วแอดก็คิดถึงท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ สำหรับช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ เริ่มหนาวแล้วนะคะ ต่างจังหวัดนี่หนาวแล้วเนาะ ส่วนกรุงเทพนะคะ ก็ยังไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แต่ก็อะอากาศก็เย็นลงนะคะ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ สวมหน้ากากอนามัยเวลาออกไปนอกบ้าน ล้างมือบ่อยๆเนาะ เพราะว่าโควิดก็ยังไม่จบนะคะ อากาศก็เย็นลงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องดูแลสุขภาพของตัวเอง ใครเดินทางไปทำงานหรือว่าจะเดินทางมีแพลนมีโปรแกรมจะไปเที่ยวไหนนะคะ ช่วงปีใหม่หรืออะไรแอดขออวยพรให้เดินทางปลอดภัยนะคะ และก็ทั้งไปและกลับเลยนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนนะคะ แอดก็เป็นห่วงทุกท่านเลยนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บางคนอาจจะนัดคุณพ่อคุณแม่นะคะ นัดอาจจะไปเที่ยวปีใหม่ไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่เยี่ยมญาติพี่น้องนะคะ ที่ต่างจังหวัดหรือว่าสถานที่ที่ ญาติที่เราอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดินทางก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แอดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะคะที่ประสบภัย ในตอนนี้นะคะขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะแอดขอเป็นกำลังใจให้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในคลิปนี้มีตัวไหนบ้างนะคะที่อาจารย์สรุปมาให้แล้วนะคะสูตรหนึ่งสูตรสองนะคะแล้วก็ของหมูทองนะคะสรุปในคลิปนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ของอ่า อาจารย์ทุกๆอาจารย์นะคะแอดก็เอามาลงรวมในคลิปนี้เลยหรือว่าถ้าเกิดมีตัวเลขเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวแอดก็จะรีบเอามาลงให้นะคะ ของปู่สี่สิบนะคะแล้วก็ปู่ชัยวานนะคะจริงๆแล้วนะคะก็ แอดว่าจะลงแย่นะคะแต่ว่าในคลิปนี้ก็มีของ ปู่ปู่ชัยวานแล้วก็ปู่สี่สิบด้วยนะคะในคลิปนี้เนาะก็เดี๋ยวแอดจะแยกให้ก็ได้นะคะเผื่อว่าบาง บางคนอาจจะ ชอบแค่ของปู่สี่สิบหรือว่าของปู่ชัยวานใช่ไหมคะแต่ในคลิปนี้นะคะใครดูจบแอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนนะคะ แอดขอขอบคุณนะคะใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสะแบงบ้านนา Channel แล้วนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะคะแอดก็ขอให้ มีโชคนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสะแบงบ้านนา Channel ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ แอดขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเฮงๆปังๆในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะถึงนี้นะคะและก็ ให้โชคดีร่ำรวยเฮงๆตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะ มีเข้ามีหลุดอย่าเพิ่งทิ้งแอดไปไหนนะคะอยู่เป็นเพื่อนแอดก่อนนะคะอย่าเพิ่งเบื่อนะคะเพราะว่าตัวเลขที่แอดเอามาลงให้ในคลิปนี้นะคะ แอดเชื่อว่านะคะบางคนอาจจะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ไม่รู้ว่าจะไปซื้อตัวไหนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะตัวเลขในคลิปนี้นะคะแอด คัดเน้นๆมาให้แล้วนะคะทั้งสามตัวสองตัวนะคะจะเป็นตรงจับกับใจของใครนะคะก็ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วเนาะแอดก็สรุปให้ก่อนประมาณ ห้าหก วันทุกครั้งเลยนะคะนอกจากว่าแอดยุ่งๆจริงๆนะคะแต่ ช่วงนี้วันนี้นะคะพอดีว่า อาจารย์สรุปมาให้เรียบร้อยนะคะแอดก็เป็นสะพานบุญรีบเอามาลงให้ทันทีเผื่อว่าท่านผู้ชมจะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ใครมีอะไรก็เม้นใต้คลิปได้เลยนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะฝันดีฝันเด่นนะคะเผื่อว่าเราจะมาทำนายฝันกันนะคะ ฝากมา ใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะว่าบางคนอาจจะฝันแม่นนะคะก็บอกแอดบ้างนะคะบางคนอาจจะฝันดีได้ ตรงๆเลยนะคะตัวแดงๆเลยก็เพราะฉะนั้นนะคะตัวเลขทุกตัวก็ มีความเสี่ยงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะตัวเลข ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แอดก็เป็นสะพานบุญอยากจะให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ เนาะเผื่อว่าปีใหม่จะได้ไปทำบุญใช่ไหมคะบางคนอาจจะ อยากไปทำบุญบางคนก็อยู่บ้านเป็นแม่บ้านนะคะไม่ได้ทำงานเนาะแอดก็อยากจะให้มีโชคมีลาภกันทุกคนเลยนะคะแบ่งกันรวยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคนเราจะไม่รวยพร้อมกันอย่าลืมสะสมบุญกันเยอะๆนะคะเป็นเสบียงบุญให้เราเนาะสำหรับบางคนชอบสวดมนต์นะคะก็สวดมนต์นะคะเป็นการ สะสมบุญนะคะที่จะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติเลยนะคะเป็นสิ่งที่ดีนะคะใช้เวลาไม่นานนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อแอดนะคะเพราะว่า บางคนอาจจะเพิ่งเข้ามาชม เป็นครั้งแรกนะคะของช่องสะแบงบ้านนา Channel นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีตัวเลขตัวไหนบ้างถ้าเกิดแอดพูดผิดประการใดหรือว่าพูดเร็วเกินไปแอดก็ขอโทษด้วยนะคะช่วงที่มีตัวเลขแอดอาจจะพูดไม่หมดนะคะเพราะว่าอ่ะมันผิดกฎของช่อง YouTube นะคะจะโชว์ตัวเลขได้ไม่นานนะคะสามตัว เก้าศูนย์ห้าเจ็ด เก้าสี่ห้าเจ็ด สี่แปดเก้าสี่ สามห้าเจ็ด สี่หนึ่งเก้า เก้าสามเจ็ด ห้าเก้าเจ็ด เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดสี่สามศูนย์ เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าแปดสามนะคะอย่าลืมนะคะว่าเลขหกกับเลขเก้าก็เป็นตัวเดียวกันด้านบนตรงสีแดงเห็นไหมคะมีสามเจ็ด สี่เจ็ด ห้าแปด สี่แปดแล้วก็หกเก้านะคะ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด เก้าสี่สามห้าเออห้าสามเก้าสามศูนย์ห้าหนึ่งแปดสามแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่สองสี่สี่ศูนย์หกสี่เจ็ดเจ็ดหกแปดเก้าเจ็ดนะคะอย่าลืมนะคะตัวเลขแอดพูดไม่ได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครดูไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอไว้ดูได้เลยนะคะเพราะว่าแอด อาจจะพูดเร็วนะคะท่านผู้ชมอาจจะฟังไม่ทันนะคะเห็นไหมคะว่าตัวเลขมีไม่เยอะนะคะใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะแอดขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะถึงนี้นะคะแอดขอตัวลาไปก่อนนะคะ